สวัสดีครับ พูดคุยกันครับ สวัสดีครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ อืม นี่รอคนดูนะครับเนี่ย รอคนมาดู อืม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  อืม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  อืม สวัสดีครับหนึ่งคนดูครับมาพูดคุยกันครับ ทักทายกันครับ ทักทายยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ หนึ่งคนดู สวัสดีครับพี่ทักทายกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ทักทายกันครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับทำไงครับ สวัสดีสามคนดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ มาลองไลฟ์เลยนะครับเนี่ยคือแบบ ต้องทำยังไงยูทูบเบอร์เนี่ย ใครมีข้อแนะนำบอกได้เลยนะครับ อยากมีคนติดตามเยอะๆ ดูคลิปเยอะๆ เหมือนคนอื่นบ้างครับ สามคนดูก็ดีแล้ว เอ้ย เอ้ยต้นไม้เนี่ย สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ใครมีข้อแนะนำในการเอ่อทำ YouTube บ้างครับ อืมลองแนะนำมาหน่อยนะครับ พอดีทำไปลงคลิปไป คนดูยัง ไม่ถึงยี่สิบคนเลยครับต่อคลิป อืมชักท้อซะแล้ว มีใครมีข้อแนะนำอะไรไหมครับ ทั้งคลิปทั้งอะไรบางทีลงไปก็คนดูก็ อืม น้อยมากครับ ก็ โอ้โห บางทีเห็นแบบคนใหม่ๆเริ่มทำ <coughs> ทักทายครับ สวัสดีครับ คนเพิ่งเริ่มทำบางทีคนดูเป็นแสนแบบง่ายๆเลยเนาะ ของเราไม่มีคนดูหรือว่าเราต้องเปลี่ยนแนวทำ พอดีผมชอบต้นไม้ชอบเกษตรครับ ใครมีข้อแนะนำบอกกันได้นะครับ พูดคุยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์เขามั่ง <laughs> เพิ่งเข้า เอ่อ ครั้งแรกผมจะทำแนว แนว แนวต้นไม้ครับ ผมซื้อ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กวักมรดก กวักมรกต แล้วก็มี เอ่อ สวนผักสวนผลไม้อยู่ที่บ้านครับ แต่ก็อยากทำ YouTube ยังแบบ อื้อหือ เห็นพี่คนอื่นทำบางทีแบบ โห แค่คลิปเดียวก็คนดูเป็นแสนก็ โอ้โห เลยแบบพี่ๆท่านใดมีข้อแนะนำรบกวนด้วยนะครับ อยากมีคนดูเยอะๆบ้าง คนดูหลักสิบเองครับ ของช่องผม ฝากแชร์ ฝากพาคนมาดูเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ยังแบบตัดคลิปไม่เป็นอะไรไม่เป็นอยู่เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณนันทิพัฒน์อยู่ปสามครับ <laughs> ชื่อเท่ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดเขาเรียก Subscribe เอ่อ ยูทูบเบอร์ ดีอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ หรือว่าทำแนวต้นไม้คนไม่ค่อยดูกัน พี่ๆว่าไงครับ <laughs> หรือผมต้องเปลี่ยนแนวทำ สวัสดีครับ หนึ่งคนดู ไลฟ์สด หนึ่งคนดู ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ YouTube หน้าใหม่ เอ้ย YouTube น้องใหม่ พี่ๆคนไหนมีข้อแนะนำในการทำ เอ่อ เอาแนวต้นไม้นี่แหละครับ สำหรับ YouTube ลองแนะนำมาได้นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างครับ เพิ่งเพิ่งไลฟ์แบบเห็นหน้าเนี่ยครับ ยังไม่เคยไลฟ์เลยครับ ยังแบบยังไม่ได้แบบไลฟ์จริงจังเลย เป็นคนไม่ชอบออกกล้องครับ <laughs> ลองแนะนำกันได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า เออ YouTube นี่ต้องทำเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไง ก็เลยมาลองไลฟ์เพื่อแบบเออ มีผู้ใหญ่ใจดีแนะนำนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้ คือตอนนี้ผมทำแนวพวกต้นไม้พวกเอ่อแนวเกษตรครับ แต่มันโหคนดูก็หลักสิบเอง คนดูน้อยมากครับ คือแบบโอ้โหอยากจะดูสักแบบ สักหลักพันก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าคนดูแบบคลิปหนึ่งไง นี่หลักสิบหลักโอ้โหแปดคนอย่างเงี้ยคนดู ก็เลยท้อเลยมาลองไลฟ์ถามดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ Subscribe ช่องด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ อืม ฝากด้วยนะครับ
ลายโจอะไร
ไลฟ์สดอยู่
ให้ดูดิว่าตัวเองไม่ใส่กางเกง
สวัสดีสองคนดูนะครับ ต้องทำยังไงครับ ชั่วโมงถึงจะขึ้นครับ ชั่วโมงในเอ่อ YouTube อะครับ ใครมีข้อแนะนำบ้างครับ และคลิปทำมาก็คนดูหลักหน่วยเอง สิบคนอย่างเงี้ยแปดคนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยโอ้โห ไม่ใช่เพิ่งตื่นครับ พอดีเพิ่งเสร็จงานครับ เพิ่งกลับเข้ามา เพิ่งกลับเข้าห้องนอนครับ ที่ไปทำงานมาครับ <laughs> พี่เพิ่งตื่นเหรอเหมือนเพิ่งตื่นเลย ง่วงมากกว่าครับ อยากจะนอนมากกว่าครับ แต่อยากจะไลฟ์ถามเพื่อนๆดูครับว่า เอ่อ ต้องทำยังไง เพื่อจะได้เป็นยูทูบเบอร์มั้งครับ เหมือนมืดๆเนาะ อืม สวัสดีสองคนดูด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ ก็ต้องไลฟ์ไงให้คนดูเยอะๆอ่ะ ขนาด เอ่อ ทำคลิปไปคนยังดูน้อยมากเลยครับ เพิ่งหัดตัดต่อหัดทำด้วยนะ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เข้าไปดูกันเยอะๆนะ อืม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  อืม สวัสดีครับ สามคนดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากแชร์ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ <laughs>
ฝากกด Subscribe กด เอ่อ กดแชร์ช่อง น้องหน้าใหม่ด้วยนะครับ <laughs>
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามนะครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ มีญาติเพื่อนพี่น้อง ฝากช่องเกษตร ช่องน้อยๆไปหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ My Seven Cat เพื่อจะเป็น อ่า ยูทูบเบอร์อย่างคนอื่นบ้างนะครับ
เอานี่ เอานี่ไหม
อืมอืมอืม เงียบเหงาจังเลยเนาะ สวัสดีสองคนดูด้วยนะครับ
พูดคุยทักทายกันได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวแก้ไขดูครับ อืม ใช่ครับผม เป็นคนที่ <coughs> บางทีแบบกลัวพูดไปแล้วแบบ อืม ดูไม่สนุก เดี๋ยวลองพูดใส่ในคลิปไปด้วยนะครับ ใส่แต่ดนตรีไปอย่างเดียวเลย กับ กับรูปแล้วก็คลิป อืม ยังไงฝากแชร์ ฝากแชร์ ฝาก อืม พากันมาดูเยอะๆนะครับ อืม จริงอ่ะ ไม่ได้พูดในคลิปไปเลย ไม่ต้องหัดพูดหัดตัดต่อใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีสองคนดูนะครับ หรือว่าต้องเปลี่ยนแนวทำ ทำแนวเกษตรแบบนี้ดีไหมครับ ทำช่อง YouTube แนวเกษตร อืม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 
ใส่ชุดเงาะไหม ทำไมอะลูก วางวางไว้เอาไปวาง
หนึ่งคนดู เห็นบางทีแบบช่องแนวเกษตรของคนอื่นก็โห คลิปหนึ่งคนดูเป็นล้านเลยนะครับ
And thirty more vehicles were later
ช่องของผมก็จริงครับ น่าจะแบบต้องพูดเข้าไปด้วย คนดูแปดคนอย่างเงี้ย สิบคนอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าพี่ๆท่านไหนลองแบบ อืม หรือว่าเปลี่ยนแนวเป็นแนวอื่นดี
เอาดูลูก ดีๆไปไปนอนดี
อืม
ๆอะไร